โอ้โห พี่ เป็นทหารแม่งก็ต้องมีใบขับขี่ด้วยนะเว้ย ไม่ใช่ว่าพี่จะขับรถมาหมาอย่างนี้ได้ กูว่ากูตายแน่เลยสัตว์ นั่นโดนกูแล้วหนึ่งนัด คนมีเป็นล้านยิงโดนกูไอ้
เอาล่ะ นี่คือเกม Squad นะครับ เกม Squad เป็นเกมที่เราจะต้องเล่นสวมบทบาทเป็นทหาร ซึ่งวิธีการเล่นของมันก็คือการเล่นคล้ายกับ Battlefield เป็นการยึดจุดอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่เกมวิ่งยิงนะ มันเป็นเกมแบบทหารจริงๆอ่ะ แบบเบียวๆอ่ะ แบบโคตรทหารเลยอ่ะ
นั่นมันเพื่อนไม่ใช่เหรอ Are you sure you don't hit a friend? นั่นน่ะเพื่อนนี่ หรือมึง หรือมึงอยู่คนละทีมกับกูเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ยิงเพื่อน
ผมเองทำเป็นบ่นคนอื่นนู่นนี่นั่นไปก็ใช่ว่าผมจะเล่นเป็นหรอกนะครับ อันนี้เป็นตอนแรกๆที่ผมซื้อเกมเข้ามาเล่นใหม่ๆนะ คืออันเนี้ยผมเป็นหัวปาร์ตี้ แต่หัวปาร์ตี้ในเกมเนี่ยต้องเป็นผู้นำนะครับ เป็นคนสั่งการ เขาเรียกกันว่าจ่า ถามว่าผมรู้ไหมตอนนี้ผมก็ไม่รู้ ผมก็งงว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนแบบว่ามายืนลุมล้อมกันว่าเออตลกดี
เพราะว่ากูจะ
<laughs> ฮ่าฮ่าอะไรอย่างเงี้ย
เยอะอยู่
แต่จริงๆไม่ใช่นะ
เข้าไปรวมจุดกับเพื่อนเลยมีรถถังหนึ่งคันครับ ตรงไปอีกขวา ขวานี้ ขวาไป ขวาไป ขวาเลย หักเลย ประมาณนี้แถวแถวนี้ แถวแถวนี้รวมกับเพื่อนแล้วครับ
เอ้ยอย่าอย่าอย่ามันมันควันมันควันมันควันโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันควันอะไร
เดี๋ยวผมลงรถนะ ผมลงรถ เออ ลงแล้วกูตายไปเนี่ย อ๋อไม่ตาย คิดว่าตาย
เขารถทางเขา
อ้าวไม่ใช่รถถังเราเหรอ มันเป็นสีฟ้านะ
รถทางเขามาลงมาลง ผมก็มันควัน
อ้า โอ้ กูจะตาย โอ้
ตายไหมจ้า
อ้าแอะ
ไอ้วงไอ้วงนี้คือเราต้องป้องกันวงนี้ไว้อะ รู้สึกนะเพราะว่าตัวนี้มันหมด
เฮ้ย เพื่อนโดน เพื่อนโดน เพื่อนโดนป่ะหรือเพื่อนยิง เฮ้ย เพื่อนกูตาย เพื่อนกูตาย เพื่อนตาย
เอา ไอ้มันตายได้ไงก่อนเอาเดี๋ยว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 
ไปไปไปโอ้ย มันลากได้ มันลากได้ ลากมา ลากมาเข้า cover ลากมาเข้า cover
ตายไงอะ
กด F กด F กด F ไปไปไปเข้า cover โอ้ยเฮียมลากไงวะเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่
เฮ้ย
ฝากครบฝากครบ
นั่นเพื่อนเรา
เออ แล้วมันก็ตายเลย
เดี๋ยวตรงนี้น่าจะปลอดภัยละ
อ่ะ แล้วทีเนี้ยชุบยังไง
อ่ะทำได้แค่จับอ่ะ
นี่นี่นี่ต้องรอ ต้องรอทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น
เอาชุบได้ มันต้องทำไงอ่ะ
นี่นี่ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
เฮ้ยกูยิงปืนไปทำไม
อ่า ขอโทษครับ ขอโทษ เป็นผู้เล่นใหม่ ยังแยกไม่ออกครับ
หมอหมอไปครับเนี่ย
เออไม่ใช่ครับ เอ่อ มันนอนอยู่ในบ้านน่ะ ระวังครับ มีศัตรูใกล้ๆ มีศัตรูใกล้ๆ โอ้ สงสัยบอกช้าไป
นอนอยู่นอนอยู่นะ
ไม่มี ตรงนี้เคลียร์
มันนอนอยู่นอนอยู่
มันนอนอยู่ในบ้านอ่ะ
โอ้ย
ใช่เลย
มีระเบิดนี่
โดนกันทุกคน
โอ้โหโดนระเบิดข้าง
เฮ้ยใครมีระเบิดเข้าไปในรูเลย
อุ้ยโทษทีพี่ผมยิงใครอ่ะ
ยิงผม ชุบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ผมตายแล้วครับ โทษทีครับขอโทษทีครับ
โดนหนึ่งนัด ไอตัวหน้ามันโดนหนึ่งนัดพี่ มันเจ็บอะแต่ไม่รู้มันตายหรือยัง โอ้โห ไม่โดนไอสัตว์เอ้ย มันทำไมไม่ตายวะ แล้วทำไมกูตายอะ เนี่ยเออเออ ก็เพื่อนแหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตาย เหมือนจะล่วงนะครับในบ้านไม่ชัวร์
เน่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  เน่เข้าบ้านไปรุ่น
ไม่ตายน่าเสียดายมาก
ไอ้นี่ดียิงพวกเดียวกันหลายรอบละ
ตาย
ยิงไปเรื่อยอะ
ตาย